บุญกุศลเนี่ยมันเกิด ที่จิต ของทุกคนอยู่แล้วจริงแล้วเนี่ย แม้อาตมาพระสงฆ์จะไม่อนุโมทนา มันก็เกิดอยู่แล้ว เพียงแต่เมื่ออาตมาบอกว่าสิ่งนี้เป็นการดีเป็นการชอบเป็นการควรก็ให้เกิดประโยชน์เราก็ปลื้มใจ และเติมให้จิตนั้นมันมีกำลังมากขึ้น คือคนเรานี่ยังชอบคำชมกันอยู่ ปกติพระพุทธศาสนาในเดิมทีก็ไม่ได้อนุโมทนากันมากมายสั้นๆต่อมาเนี่ยเหมือนรับอาหารทั้งหลาย ท่านบิณฑบาตไปรับเสร็จก็กลับ ชาวบ้านก็ใส่ไปก็จบ แต่นักบวชนอกศาสนาเนี่ยก็มีการให้พร ก็เลยมีการ ทูลกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าทำไมพระสงฆ์ในพุทธศาสนาจึงไม่อนุโมทนาให้พรเหมือนกับที่อื่นก็พระเจ้าทรงประทานพุทธญาตให้พระสงฆ์กล่าวอนุโมทนาได้ ถามว่าทำไมมีเหตุผล ทำไมถึงเบื้องแรกจึงไม่อนุโมทนา โดยวาจาวจีกรรมนั้นจริงๆพระสงฆ์ท่านก็ให้ความเคารพธรรมอยู่แล้ว การอนุโมทนาโดยความสำรวมเนี่ยคือการอนุโมทนาสำรวมนั่นแหละ ยินดี นิ่งโดยดุษฎีคือการอนุโมทนา ยินดี ยินดีรับพัดทั้งปวงก็คือการอนุโมทนาอยู่แล้วโดยธรรม ไม่ต้องกล่าวโดยวจีกรรม เพราะการกล่าวนั้นบางครั้ง มันนำไปสู่การประจบสอพรกัน แต่งเป็นคำกล่าว อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเป็นการไปน้อมลาภของชาวบ้าน ให้พระเนี่ย จะถาไปก็สตัง ตาก็เหล่ไปว่าใส่มากี่ร้อย ใส่500ก็ยะถายาวหน่อยไปสุนทร ถ้าใส่20 บาทก็ยะถาสั้นหน่อย เรื่องจริงนะที่พูดไม่พูดเล่นเลยนะ เรื่องจริง มีพวกสับดลทำอย่างนี้จริงๆลองดูสิ เป็นอย่างนี้จริงๆมันจึงกลายเป็นการน้อมลาภไป พระเจ้าจึงบอกว่ากล่าวว่าก็กล่าวตามสั้นๆก็พอ เขียนว่าเมื่อพราหมณ์ใส่บาตรพระสารีบุตร ปรารถนาขอมีส่วนในธรรมในบุญของพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็กล่าวว่าจงสำเร็จตามความปรารถนาเถิดพราหมณ์ สั้นๆหรอกแล้วก็กลับ พราหมณ์นั้นตายไป ก็ได้อานิสงส์กุศลนั้นเกิดขึ้นไปเกิดอยู่ใน โยมอุปถากที่กรุงสาวัตถี6 ขวบ 7 ขวบ ก็ได้บวชเณรและก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์เจ้า เพราะด้วยข้าวทัพพีที่ใส่ไป และปรารถนานั้นเกิดสำเร็จผลเมื่อครั้งที่ เกิดอยู่ที่ราชคฤห์ และก็ได้ รับอนุโมทนาจากพระสารีบุตร ที่ได้ทำบุญด้วย ก็เป็นความสำเร็จที่จิตตั้งเจตนา นั่นหมายความว่าเราทำสิ่งใด ก็ให้ตั้งเจตนา เจตนาเป็นจึงเป็นตัวกรรมแท้ ในพระพุทธศาสนา ที่เราตั้งกระทำสิ่งนี้ เราก็ตั้งเจตนาว่าเรากระทำสิ่งนี้ นั้นการกระทำก็มีผล ผลนั้นก็ไพบูลย์เมื่อเรา มีความนอบน้อมลุ่มลึกละเอียดประณีต ในเจตนานั้นๆ ใครนอบน้อมมาก ละเอียดมากประณีตมาก พิจารณามาก ทุกขณะขณะนั้น สร้างพลังให้เกิดขึ้น ยินดี เบิกบานมีความสุข อิ่มจิตอิ่มใจ นั่นเป็นอาการบุญที่สำเร็จแล้ว จนเรามาไหว้พระสวดมนต์เกิดความสุข เกิดความปิติยินดีเบิกบานใจอิ่ม ถ้าเรารักษาอารมณ์นั้นไว้ได้ตลอดนั่นก็เป็นสมบัติแห่งจิตหรือ เราถวายปัจจัยทายทานสร้างวิหารศาลา เราเห็นทุกครั้งก็มีความยินดี เห็นคณะศรัทธาเห็นพระสงฆ์ท่านทำกิจ ในวิหารศาลาที่เราถวายแล้วก็มีความสุขใจยินดีสุขใจอิ่มใจ จิตนี่มันเป็นธาตุรู้จดจำทุกขณะแห่งอารมณ์ ทั้งดีทั้งชั่วทั้งกุศลอกุศล เราเติมดีเข้าไป มันก็ให้ผลสำฤทธิ์ของความสุข เราเติมชั่วเข้าไปให้ผลสำฤทธิ์ของความทุกข์ ทุกอย่างสำฤทธิ์ผลอยู่ที่จิต จิตเป็นหัวหน้าเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จที่จิตจริงๆ จิตคิดดีการกระทำวาจานั้น ก็ดีนำสู่ความสุข จิตชั่วก็ นำการกระทำวาจานั้นก็ไปสู่ความชั่วเป็นทุกข์ ดุจดังล้อเกวียนที่ตาม รอย ตามรอยเกวียนไป ที่วัวตามโคที่ลากไป ดุจร่องรอยล้อเกวียนที่ตามรอยล้อเกวียนไปดุจเงาที่ตามตัวเราทั้งหลาย มันตามอย่างนั้น โดยสภาพจิตเป็นธาตุรู้ที่อัศจรรย์มากไม่มีขอบเขตอสรีระอสันฐาน ไม่มีขอบเขตไม่มีรูปร่าง อาศัยอยู่ในถ้ำ ก็คือ ในรูปในกายนี้ นี่แหละโลดเล่นไปตามวิถีและจิตวิถี สำคัญก็มีความหวาดวิตกกังวลอยู่เป็นนิสัย ยังต้องสร้างความรู้ให้มันเข้าใจความจริง ละความหวาดวิตกกังวล ตั้งให้เป็นตัวธรรมขึ้นมา ก็คือตัวปกติ ความสำรวมระวังแล้วก็กำกับรู้อยู่กับอารมณ์ธรรมที่ถูกต้องเนี่ยต้องฝึกนะ ทำบุญแล้วต้องฝึกให้จิตมันรับบุญด้วย อันเราทำบุญแต่การกระทำเป็นกิริยา แต่ไม่ใช่ตัวกรรม อันกรรมก็ตัวหนึ่งกิริยาก็ตัวหนึ่ง วิริยะก็ตัวหนึ่ง พระพุทธเจ้าจะบอกว่าตถาคตเป็นกรรมวาที เป็น กิริยาวาทีเป็นวิริยะวาทีเราต้องแยกแจกแจงให้เห็นชัด เรียกเรา ทำงานของเราอย่างมี ระเบียบแบบแผนความเข้าใจแท้ทุกถ้อยตัวอักษร ทุกความหมายแห่งธรรม นำมาเพื่ออะไรเพื่อประพฤติเพื่อปฏิบัติควบคุมกายวาจาใจเรานั้นให้มั่นคง และให้ถึงตัวแท้ก็คือตัวธรรม พบธรรมก็พบความสุขสุขเกิดจากความสงบสงบเพราะเรายินดีในการทำความดีนี้ความดีแท้นั้นทำให้จิตเรานั้นไม่วุ่นวาย และเยือกเย็น นิพุติงมีความเยือกเย็น เยือกเย็นนึกคิดเมื่อไหร่ก็เยือกเย็นระลึกเมื่อไหร่ก็เยือกเย็น ความเยือกเย็นดังกล่าวนะคืออำนาจบุญเพราะมันเย็นจิตเย็นใจ เมื่อมันเย็นขึ้นมาเนี่ยราคะก็บางโทสะก็บางโมหะก็บาง ถ้ามันเย็นบริสุทธิ์ราคะก็เป็นอราคะอโทสะอโมหะ อันบุญกุศลที่เกิดด้วยอำนาจทานดังกล่าวนี้ พิจารณาลึกๆเข้าไปแล้วก็เป็นตัวธรรมะ ถ้าเราพิจารณาลึกเข้าไปอีกจนพบความจริงแท้ จนพบความมั่นคงของธรรมะเห็นความจริงสภาพธรรมทั้งปวงตามเหตุตามปัจจัย เห็นความจริงเป็นไปตามสภาพแห่งพระไตรลักษณ์ ให้นิพพิทาให้หน่าย ให้เห็นโทษเห็นภัยออกมาจากภาวะทั้งหลายได้การละความยึดถือทั้งปวงด้วยอำนาจธรรมย่อมเกิดขึ้นได้ความสิ้นทุกข์เกิดขึ้นได้ อันทุกอย่างมันเป็นกรรมฐานทั้งหมดเลย นั่งก็เป็นกรรมฐานเดินกินนอนเป็นกรรมฐานทำบุญทำทานเป็นกรรมฐานทั้งหมดกรรมฐานคือกรรมการกระทำแห่งจิตฐานะการกระทำแห่งจิตที่กำหนดสู่อารมณ์ธรรมนั้นๆและอารมณ์ธรรมนั้น ยกขึ้นสู่จิตเป็นอารมณ์แห่งความเป็นกุศลจิตก็มีความสุขสุขก็ให้เกิดความสงบสงบก็คือสมาธิ เมื่อสมาธิเกิด ปัญญาเกิดปัญญานั้นเกิดขึ้นเมื่อจิตนั้นตั้งสงบ สงบดังกล่าวคือเกิดอำนาจเอกคตาอุเบกขาเกิดขึ้น มันมีอำนาจธรรมอันหนึ่งโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็คือเป็นกลางเมื่อสงบ ไม่ต้อง มีปัญญามากนัก มันเป็นกลางแต่ปัญญาคือใช้อำนาจความเป็นกลางนั่นแหละ เข้าสู่มรรควิถีให้มันถูกต้องเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นคือใช้คุณภาพจิตที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย ไปเรียนรู้ความจริงจนที่สุดแจ่มแจ้งในจริงนั้นก็จะจบ ตามภาวะธรรมนั้นๆ ก็อาศัยจิตนั่นแหละทำความดี มันทำชั่วได้ก็ทำดีได้ มันวุ่นวายได้มันก็สงบได้มันอยู่ที่จิตดวงนี้ดวงเดียวทั้งหมดทั้งหลายบุญบาปทั้งปวงอยู่ที่จิตดวงนี้ดวงเดียวจึงรักษาจิตทำจิตให้มั่นคงเปิดจิตรับอำนาจบุญกุศลที่เราทำอยู่แล้วที่พระสงฆ์ท่านกระทำการอนุโมทนาว่า ด้วยบุญกุศลที่สำเร็จด้วยดีแล้วนี้ของโยมทั้งหลาย ขอให้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญมีความไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์แห่งธรรม เพื่อประโยชน์แห่งการกระทำสืบไปข้างหน้า และเพื่อที่สุดก็คือความรู้ความเข้าใจในธรรมทั้งปวง อันเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์คือ